วันพุธที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ดร.ปกรณ์ หงษ์สุพรรณ ประธานสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เปิดประชุมสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี สมัยสามัญ สมัยที่ สี่ ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมี ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล เข้าร่วมการประชุมดังกล่าวในครั้งนี้ และหัวหน้าส่วนราชการได้เข้าร่วมสังเกตการณ์ ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี